ชาวนาที่มีปัญหาหญ้าข้าวนกหญ้าลิเก หลุดในนานะครับ วันนี้หัวเสือพามาดูแปลงที่ฉีดพ่นคู่โหด เก็บหมดสยบทุกหญ้านะครับ ชุดอีริกบวกโกอานิน ของหัวเสือลูกโลก ชุดนี้นะครับประกอบไปด้วยโกอานิน 500 ซีซี แนะนำบวกกับอีริก 1 ลิตรนะฮะฉีดพ่นได้ 3 ไร่ ชุดนี้ฉีดพ่นข้าวอายุ 25-30 วัน ผลงานในแปลงนะครับ ในคลิปนี้ฉีดพ่นไปแล้วประมาณ 4-5 วัน นะสังเกตได้จาก หญ้าเนี่ยจะค่อยๆมีอาการไหม้ และยุบลงไป นะฮะสังเกตดูใบข้าวนะครับ ข้าวจะปลอดภัย แทงใบใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อดีที่ ทำให้ข้าวเนี่ยไม่กระทบ ผลผลิตในนานะครับ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอน ชุดนี้นะครับอีริกบวกโกอานิน หาซื้อได้แล้วนะครับ ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน ใช้เลยหัวเสือลูกโลกครับ